สวัสดีครับ Moto Moment ครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับคันนี้ครับ ใหม่ล่าสุดจาก Yamaha ก็คือ Fazzio Fila Limited Edition นะครับ พิเศษเพียง 2,500 คันเท่านั้นนะครับ เป็นโอกาสพิเศษที่แบรนด์มอเตอร์ไซค์อย่าง Yamaha นะครับ ได้เอาเจ้า Fazzio Hybrid คันนี้นะครับ ที่เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ได้รับรางวัล Bike of the Year โดยเป็น Bike of the Year ในรุ่นของ Automatic Trendy Design นะฮะ แล้ว พิเศษกว่านั้นก็คือนี่คือการ collab กันระหว่างแบรนด์มอเตอร์ไซค์กับแบรนด์ sportswear นะครับที่เป็น sportswear แฟชั่นที่เป็น streetwear ได้ในตัวด้วยนะครับ ลวดลายที่เพื่อนๆได้เห็นเนี่ยพิเศษมากๆ เพราะว่ามันมีทั้ง signature ที่เป็นโลโก้ของ Fazzio นะครับแล้วก็โลโก้ของ Fila เนี่ยทั้ง2แบรนด์นี้โลโก้เขาเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกัน ผสมผสานกลมกลืนเลยออกมาเป็นเจ้าคันนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งเราเรียกมันว่า Fazzio Fila Limited Edition นะมาดูกันนะครับ ในดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะเน้นสีที่เป็น signature ของเขาก็จะมีสีแดง สีน้ำเงิน กับสีขาว ที่เป็นสีที่เป็น signature ของ Fila นะฮะ จะโดดเด่นด้วยการ ผสมผสานสีใน fairing แต่ละชิ้นส่วน ค่อนข้างจะบอกเลยว่าเห็นแว็บแรกตอนในวิดีโอ Presentation เราเห็นแว็บแรกแล้วเฮ้ยสวยสวยจริงๆ สวยแบบสวยจากใจอ่ะไม่ได้ว่าเอ้ย แต่มันสวยมันเห็นแล้วแบบ มันดึงดูดพอมาเจอตัว Limited Edition ตัวนี้ ผมบอกเลยว่ามีใจสั่นแน่นอน รวมไปถึงอุปกรณ์ที่มันมาพร้อมกับรถคันนี้นะครับ ราคาเราเปิดกันวันนี้นะครับ ก็คือวันที่ 26 มีนาคมนะครับ ในเวลาบ่าย 3 โมง เปิดออกมาแล้วเป็นราคานี้ครับ แล้วราคานี้ยังมาพร้อมกับของแถมที่เป็นตัว Apparel Wear จาก Fila ด้วยนะฮะก็จะมีทั้งเสื้อหมวกอะไรพวกนี้ก็อย่างที่เห็นเลยครับ เพียงแค่ 2,500 คันเท่านั้นนะครับจำนวนไม่มากไม่น้อย ผมว่ากำลังดี แล้วมันทำให้แบบว่าคนที่อยากได้เนี่ยกระจายกันได้ทั่วถึงนะฮะ สำหรับ คันนี้นะครับต้องบอกว่าสายแฟชั่นวัยรุ่นนะครับวัยกำลังเริ่มทำงานเริ่มแบบว่ามี budget ของตัวเองแล้ว ที่จะมองหาอะไรที่เป็น ทั้ง Vehicle เป็นยานพาหนะนะครับ เป็นทั้ง Gadget นะครับ แล้วก็เป็นทั้งแฟชั่นได้ด้วยนะครับ ออกแบบมาในสไตล์ที่มีไอคอนที่มันโดดเด่น เห็นแล้วแบบ เฮ้ย เหมือนฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์เลยถ้าได้อยู่กับรถที่น่ารักแล้วก็สีสวยๆ มีดีไซน์ที่ลงตัว มีดีไซน์ที่ ตรงกับเทรนด์ในปัจจุบันรวมไปถึงสีและก็ การตกแต่งในลวดลายของ Fila คันนี้ เรามาดูกันว่ามันมีอะไรอยู่ในคันนี้บ้าง มาดูกันที่ชุดโคมไฟหน้านะครับ ตัวขอบโคมไฟหน้าเนี่ยเล่นเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ สดใสเลย แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าเขาเอา 2 แบรนด์โลโก้เนี่ยมาผสมผสานกัน อันนี้คือโลโก้ของ Fazzio นะครับ ส่วนอันนี้เป็นโลโก้ของ Fila เห็นไหมครับ เขาเป็นตัว F เหมือนกันดังนั้น มันลงตัวมันพอดีมันดูแล้วมันไม่มีอะไรติดขัดเลย แล้วพอรวมไปกับสีสวยๆแบบนี้ด้วย ตัวหนังสือ Fila อยู่ตรงบังโคลนสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วพิเศษนะครับ Fazzio ไม่เคยทำล้อสีแดงนะคราวนี้ ได้ล้อสีแดงมากับ เจ้า Fazzio Fila Limited Edition คันนี้ด้วยนี่นะแล้วก็กรอบไฟเลี้ยวตรงนี้นะมาเป็นสีแดงสองข้างแบบนี้เลยนะแล้วก็ข้างๆนี้นะครับ กล้องอาจจะเจิกหน่อยนะครับนี่นะฮะ Fila สวยๆเลยนะครับไล่มาคาดแดงตรงนี้แล้วก็มีนี่ฮะชื่อรุ่นเขา Fazzio Fila Limited Edition นะครับ อ่ะมีตรงนี้อีกตรงนี้เนี่ยตรงนี้พิเศษนะครับถ้ารถจอดในที่มืดตัวนี้จะเรืองแสงขึ้นมา เรามองเห็นเนี้ยสีขาวเห็นไหมอันนี้มันจะอมเขียวหน่อยดังนั้นตัว F ตัวเนี้ยมันจะเรืองแสงขึ้นมา Fazzio ตัวนี้นะครับนอกจากนั้นตัวลิ้นชักเขามาเล่น สีเป็นสีแดง แล้วก็มี Fazzio Fila แบบนี้นะครับข้างในก็เป็น gadget ได้เพราะว่าเรามี AC socket สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือให้และ Fazzio ก็ยังโดดเด่นด้วย double hook นะครับมีตะขอ 2 อันไว้แขวนสัมภาระได้ไล่มาด้านข้างครับแต่งลวดลายขึ้นมาตรงนี้นะครับก็ยังเป็นตัวหนังสือ ยี่ห้อ Fila อยู่นะครับ คาดสีน้ำเงินแดง นะ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับล้อหลังก็เป็นสีแดงเช่นกันนะครับพิเศษเลยบน fairing ท้ายสีขาวนะครับเรามีกรอบไฟเลี้ยวสีแดงแบบนี้นะครับแล้วก็กรอบไฟท้ายเป็นสีน้ำเงิน นะโดดเด่นชัดเจนมากๆเรามาดู ฟังก์ชันสำคัญของเขาอีกอันดีกว่านะครับสำหรับรถ automatic trendy แบบนี้ การที่จะเคลื่อนย้ายเดินทางไปเดี๋ยวมาไหนนะครับ รุ่นนี้ วัยรุ่นยุคนี้มาพร้อมกับสิ่งของสัมภาระ gadget ต่างๆทั้งโน้ตบุ๊ก iPad หูฟังpower bank เราเอาไปใส่ได้หมดเลยนะฮะ มาดูช่องเก็บของใต้เบาะของเขากัน นี่นะครับใหญ่โตมโหฬาร ช่องใส่ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ก็จะอยู่ใต้เบาะแบบนี้เช่นกันนะครับ ไม่ต้องกลัวล้นนะครับ มีตัวเนี่ย รองรับสำหรับเวลาที่ถ้าเติมแล้วมันล้นเนี่ยมันก็จะไหลลงตรงนี้ได้ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับกับ Fazzio Fila Limited Edition อย่าลืม 2,500 คันเท่านั้น พิเศษแบบนี้ใครๆที่กำลังรออยู่ว่า เอ้ย Fazzio จะมีอะไรเด็ดอะไรใหม่มาไหมในปีนี้มาแล้วนะครับ อย่าช้าพบกันได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ Yamaha Square ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ แล้วส่วนของ Fila เนี่ยเขาจะมี Apparel ที่เป็นการ collab กันแบบนี้ อยู่ในช็อปของ Fila ด้วย แล้วก็ช็อปออนไลน์ของ Yamaha ลองเข้าไปช้อปปิ้งดูนะครับ ว่าถูกอกถูกใจไหมทั้งเสื้อ ฮุกเสื้อยืดโหมันหลายอย่างเลยฮะหมวกกันน็อกอะไรต่างๆ มีทั้งหมวก อย่างนี้ที่สามารถที่จะพลิกได้ 2 ด้าน 2 ลาย ดูแล้วคราวนี้ Fazzio Fila มาเต็มไม่ได้มาเล่น ๆ แล้ววันนี้ Moto Moment ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ